สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้าวันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรากันนะคะ แต่เราจะไม่ใช้เส้นทางหลักค่ะ เราค้นพบเส้นทางลัด แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสมากมายเลยจ้าชมวิวกันเพลินๆ สองข้างทางก็จะมีทุ่งนา แล้วก็คลองน้ำของชาวบ้านนะคะ ที่ทำอาชีพประมงจ้า ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เตรียมตัวเข้าไปกราบสักการะปิดทององค์หลวงพ่อพุทธโสธรกันจ้าแล้วก็เตรียมนำเงินปัจจัยตามกำลังศรัทธาใส่ตู้ต่างๆเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์คนก็จะเยอะนิดนึง มาทั้งแก้บนแล้วก็ขอพรองค์หลวงพ่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปใส่บาตร108กันนะคะ ไปเลยจ้า